ตามที่เห็นเลยค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่น้ำตกตาดฟานประเทศลาวค่ะ มาถึงปุ๊บก็ต้องจ่ายค่าเข้ากันคนละ สองหมื่น กีบค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปด้านในได้เลย ตอนแรกคิดว่าไกลที่ไหนได้แค่ประมาณ สองร้อย เมตร เดินแป๊บๆ อ้าวถึงแล้วเหรอเนี่ย มาถึงปุ๊บคือเสียงร้องว้าวของทุกคนพร้อมๆกันค่ะ คือมันสวยมากสวยมากจริงๆ และสลิงที่เราจะมาโหนกันวันนี้นะคะ มีความสูงเท่ากับตึก แปดสิบ ชั้น ย้ำว่า แปดสิบ ชั้น แต่เอาหน่าสักครั้งหนึ่ง เราจะได้รู้ว่าใจเรามันกล้าแค่ไหน แต่แต่ก่อนเริ่มขอทำตัวให้ชินกับสถานที่เดินเล่นถ่ายรูปไปรอบๆก่อนนะคะ สำหรับการโหนสลิงนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายคนละ ห้าแสนเก้าหมื่น กีบนะคะ หรือตกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไทย และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงค่ะ อย่าถามว่ากรี๊ดเสียงดังไหม บอกเลยว่าเสียงดังมาก แต่ยิ้มสู้ใจสู้ค่ะ บอกเลยว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ทุกคนมาลอง